เสียงคลื่นกระทบตัวเรือเบาๆท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนกลางทะเลเปิดยอชต์ลำหรูหราที่มีไฟส่องสว่างสวยงามแล่นอย่างเชื่องช้าภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมันคือภาพของความสงบที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขแต่กลับซ่อนความลับและแรงกดดันที่กำลังจะปะทุ ริมราวเรือหญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้กับตัวเรือเธอสวมชุดเดรสยาวสีขาวอ่อนที่พลิ้วไปตามแรงลมใบหน้าอ่อนโยนของเธอดูซีดเซียวเล็กน้อยมือทั้งสองข้างวางบนท้องที่นูนชัด เธอกำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้วดวงตาของเธอมองออกไปยังทะเลมืดมิดเหมือนกำลังมองหาคำตอบที่ไม่มีอยู่จริง คุณดูเหนื่อยนักเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านหลังทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อยเธอหันมาพบกับร่างสูงใหญ่ของสามีเศรษฐีหนุ่มเจ้าของเรือผู้ที่ใครต่อใครต่างยกย่องในความสำเร็จและชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบเขาสวมสูทลำลองสีเข้มถือแก้วไวน์แดงอยู่ในมือรอยยิ้มบนใบหน้าเขาดูอบอุ่นแต่แฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่เธอไม่อาจอ่านออก ฉันก็แค่กังวลเรื่องลูกเธอตอบเสียงแผ่วไม่รู้ว่าการพาออกมาเที่ยวทะเลแบบนี้จะดีหรือเปล่า สามีหัวเราะเบาๆก้าวเข้ามาใกล้ใช้มือโอบไหล่เธอคุณคิดมากเกินไปทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมเสมอคุณรู้ดีนี่ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตคำว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผม ดังก้องในหัวแต่ลึกๆเธอกลับสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจและการกดขี่ที่เขาซ่อนอยู่ สายลมกลางคืนพัดแรงขึ้นความเงียบกลับยิ่งกดดันมากกว่าเสียงใดๆเธอเอื้อมมือจับราวเรือแน่นขึ้นเหมือนร่างกายกำลังเตือนถึงอันตรายที่มองไม่เห็น ผมคิดถึงเรื่องอนาคตของเราเขาพูดต่อน้ำเสียงดูจริงใจแต่สายตาเย็นชาลูกที่จะเกิดมาเขาจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าทุกคนและคุณควรเชื่อใจผมว่าผมจะจัดการทุกอย่างได้ หญิงสาวเม้มปากไม่ตอบเธอหันกลับไปมองทะเลดวงตาสะท้อนแสงจันทร์วาววับด้วยความกังวลใจแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรสามีก็ขยับเข้ามาอีกก้าว มือข้างที่ถือแก้วไวน์เลื่อนลงช้าๆเขาวางแก้วบนขอบราวก่อนโน้มตัวลงมาใกล้หายใจรินรดต้นคอเธอเสียงกระซิบดังแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน บางครั้งการเริ่มต้นใหม่มันต้องแลกมาด้วยการเสียบางสิ่งไป เธอเบิกตากว้างหันกลับมามองหน้าเขาคุณหมายความว่ายังไง รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นแต่สายตาไร้แววเหมือนรูปปั้นเธอเริ่มถอยหลังแต่ไม่รู้ตัวว่าขอบเรืออยู่เพียงไม่กี่ก้าวด้านหลัง และเพียงเสี้ยววินาทีต่อมาทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว แรงผลักอันรุนแรงจากมือของเขาส่งร่างเธอถอยหลังออกไปเสียงกรีดร้องหลุดออกมาจากลำคอก่อนที่เธอจะหายวับลงไปใต้ผืนน้ำดำสนิท เสียงตุ้มดังสะท้อนก้องไปทั่วทะเลความเงียบกลับเข้ามาแทนที่อีกครั้งเหลือเพียงคลื่นที่ซัดสาดและเกลียวฟองน้ำที่กระจายออกไป เศรษฐียืนมองลงไปริมฝีปากยังคงมีรอยยิ้มบางๆแววตาเย็นชา และไร้ความสำนึกเขาหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาพตัดไปที่ความมืดมิดใต้ท้องทะเลเสียงหัวใจเต้นแรงของหญิงสาวดังสะท้อนเธอกำลังดิ้นรน เอาชีวิตอดร่างกายหนักอึ้งเพราะการตั้งครรภ์น้ำทะเลพยายามกลืนเธอลงไปแต่ความหวังที่จะได้เห็นลูกน้อยทำให้เธอพยายามว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ เสียงบรรยายปิดท้ายดังขึ้นช้าๆในโลกของคนที่เต็มไปด้วยความโลภและอำนาจบางครั้งชีวิตที่บริสุทธิ์กลับถูกใช้เป็นเพียงเครื่องต่อรองแต่ครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่จุดจบมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพจบลงด้วยฟองอากาศที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำท่ามกลางความมืดสนิททิ้งคำถามไว้ให้ผู้ชม เธอจะรอดชีวิตได้หรือไม่ และความลับที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ ก่อนหน้าคืนอันมืดมิดบนเรือยอชต์หรูชีวิตของทั้งคู่เคยถูกมองว่าเป็นความสมบูรณ์แบบที่ใครๆก็อิจฉากฤษเศรษฐีหนุ่มวัย สามสิบห้า ปีเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังผู้มีสื่อยกย่องว่าเป็นไอคอนแห่งความสำเร็จ เขามีเรือยอชต์ส่วนตัวรถสปอร์ตคันละหลายสิบล้าน และคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาวิถีชีวิตที่หรูหรา และภาพลักษณ์ที่เปล่งประกายทำให้ใครๆคิดว่าเขาคือผู้ชายที่มีทุกสิ่งแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวที่ไม่มีใครเห็น ลลิตาภรรยาของเขาสาววัย ยี่สิบแปด ปีเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีและเชื่อมั่นในความรักเธอมาจากครอบครัวธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยหรือมีชื่อเสียงแต่เพราะความจริงใจและความอบอุ่นทำให้เธอก้าวเข้าสู่ชีวิตของกฤษ ในฐานะคู่ชีวิต เธอเคยเชื่อว่าความรักสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ และนั่นคือเหตุผลที่เธอยอมทนต่อความเย็นชาของสามีมาตลอดหลายปี เมื่อเธอตั้งครรภ์ข่าวที่ควรจะเป็นความสุขสูงสุดของครอบครัวกลับไม่ได้สร้างรอยยิ้มให้กฤษอย่างที่เธอหวังตรงกันข้ามเขาดูเงียบขรึมหนักใจและมักหายตัวออกจากบ้านไปโดยไม่บอกเหตุผล ในสายตาคนนอกกฤษคือผู้ชายที่เพียบพร้อมแต่คนใกล้ชิดกลับเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเพื่อนสนิทบางคนพูดกันว่า เขามีปัญหาการเงินซ่อนอยู่หลังจากโครงการอสังหาหลายแห่งประสบปัญหาขาดทุนหนักและที่เลวร้ายกว่านั้นเขาถูกเจ้าหนี้รายใหญ่กดดันอย่างหนักจนแทบไม่มีที่ยืน แม้จะเป็นเศรษฐีแต่แท้จริงแล้วเงินสดของเขากำลังร่อยหรอยอดหรูที่ทุกคนเห็นเป็นเพียงภาพลวงตาของความมั่งคั่งที่กำลังพังทลายลงทุกขณะ ในบ้านหรูที่ดูสมบูรณ์แบบลลิตาเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยความรุนแรงทางใจเธอถูกสามีควบคุมแทบทุกอย่าง ตั้งแต่การแต่งตัวการพูดคุยกับใครไปจนถึงการออกไปไหนมาไหนบางครั้งเขาพูดจาอ่อนโยนเหมือนคนรักแต่ในอีกวินาทีเขากลับแข็งกร้าวเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า สิ่งที่ทำให้เธอกังวลที่สุดคือเรื่องประกันชีวิตหลังตั้งครรภ์ได้ไม่นานกฤษบังคับให้เธอเซ็นเอกสารชุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยตัวเลขมหาศาลเขาอ้างว่ามันคือการเตรียมความปลอดภัยสำหรับลูกในอนาคตแต่ใจลึกๆของเธอกลับไม่มั่นใจว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ เพื่อนบ้านบางคนเล่าว่าเคยเห็นลลิตาร้องไห้อยู่คนเดียว ในสวนหลังบ้านบางคืนมีเสียงทะเลาะดังลอดออกมาจากคฤหาสน์แต่ทุกครั้งที่สื่อมาถ่ายรูปทั้งคู่กลับแสดงออกเหมือนคู่รักที่แสนสมบูรณ์แบบ ขณะเดียวกันข่าวลือเรื่องผู้หญิงอีกคนก็เริ่มสะพัดเศรษฐีหนุ่มที่มีชีวิตกลางคืนหรูหรามักถูกเห็นในคลับกับหญิงสาวสวยแปลกหน้าแต่ไม่มีใครกล้ายืนยันต่อหน้าลลิตาทุกอย่างจึงเป็นเพียงเงาสะท้อนที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ คืนที่ทั้งคู่ขึ้นเรือยอชต์นั้นลลิตาในใจเต็มไปด้วยคำถาม เธอรู้สึกถึงระยะห่างที่กว้างขึ้นทุกวันแต่ก็ยังพยายามรักษาครอบครัวเพื่ออนาคตของลูกในท้องเธอไม่รู้เลยว่าความจริงเบื้องหลังรอยยิ้มของสามีกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล บรรยากาศหรูหราบนเรือยอชต์จึงกลายเป็นเวทีของเกมอันตรายที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นเกมที่เธอไม่เคยเลือกเข้ามาแต่กลับต้องกลายเป็นผู้เล่นโดยไม่อาจหลีกหนี เสียงบรรยายปิดท้ายท่อนนี้ดังขึ้น เบื้องหลังความมั่งคั่งที่สวยหรูอาจซ่อนความลับที่น่ากลัวกว่าความมืดกลางทะเล และในคืนที่เงียบสงัดที่สุด ความจริงบางอย่างกำลังรอคอยจะถูกเปิดเผย รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวใหญ่ก็แพร่สะพัดไปทั่ว ภรรยาเศรษฐีหนุ่มตกน้ำกลางเรือยอชต์สูญหายไร้ร่องรอย พาดหัวปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์แทบทุกช่องทางภาพของกฤษที่ยืนให้สัมภาษณ์ด้วยใบหน้าซีเรียสกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ซ้ำอย่างรวดเร็ว มันเป็นอุบัติเหตุครับ เขากล่าวเสียงหนักแน่นต่อหน้ากล้อง ภรรยาผมเดินออกไปริมเรือกลางคืนผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น และเมื่อผมได้ยินเสียงน้ำผมก็รีบตามหาแต่สายเกินไป คำพูดฟังดูสมเหตุสมผลแต่แววตาของเขากลับไร้ความเศร้าโศกที่แท้จริงมันเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนคนกำลังพยายามควบคุมทุกคำที่พูด ตำรวจทางทะเลถูกเรียกเข้ามาสอบสวน ทันทีพื้นที่โดยรอบถูกค้นหาอย่างละเอียด เรือสปีดโบ๊ทหลายลำถูกส่งออกไปหวังเจอเบาะแสแต่กลับไม่พบร่องรอยของลลิตาเลยแม้แต่น้อย กระนั้นสิ่งเล็กๆที่ไม่ลงตัวก็เริ่มปรากฏขึ้น เจ้าหน้าที่พบว่าราวเรือด้านที่เธอตกลงไปมีรอยขูดเหมือนเกิดจากแรงกดดัน ไม่ใช่การสะดุดล้มธรรมดาและที่สำคัญ บนแขนของลลิตาที่ปรากฏในรูปถ่ายล่าสุดก่อนหายตัวไปมีรอยช้ำสีเข้ม ที่ไม่มีใครอธิบายได้ ญาติของลลิตาเริ่มตั้งคำถามทันทีพี่สาวของเธอให้สัมภาษณ์น้ำตานองหน้า น้องสาวฉันกำลังตั้งท้องเธอไม่มีทางออกไปเดินเล่นริมราวเรือกลางคืนคนเดียวแน่เธอระวังตัวมากคุณคิดว่าเธอจะยอมเสี่ยงกับลูกในท้องเหรอ คำพูดนั้นทำให้กระแสสังคมเริ่มเอ็นเอียงหลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่กฤษอ้าง ยิ่งไปกว่านั้นคนรับใช้ในคฤหาสน์บางคนออกมาเล่าอย่างไม่เปิดเผยชื่อว่าก่อนหน้าทริปลงเรือไม่กี่วันทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรงจนได้ยินเสียงข้าวของแตกกระจายลลิตาร้องไห้ออกมาด้วยน้ำเสียงสิ้นหวังแต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่กลับแสดงตัวในงานสังคมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาพลักษณ์ของเศรษฐีผู้สมบูรณ์แบบเริ่มสั่นคลอน ในระหว่างการค้นหาเจ้าหน้าที่เจอวัตถุหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล มันคือรองเท้าผ้าใบสีขาวที่ลลิตามักใส่บ่อยๆมันถูกคลื่นพัดมาใกล้ฝั่งรองเท้านั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการสูญหายที่ทั้งครอบครัวและสังคมจับตามอง สื่อมวลชนประโคมข่าวทุกวินาทีภาพเรือยอชต์หรูถูกฉายว่าน้องเหมือนเป็นเวทีของโศกนาฏกรรม ที่ไม่มีใครคาดคิดผู้สื่อข่าวถามคำถามกดดันกฤษมากขึ้นเรื่อยๆคุณแน่ใจจริงๆหรือครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุ คุณกับภรรยามีปัญหากันหรือเปล่า จริงไหมที่คุณทำประกันชีวิตภรรยามูลค่านับร้อยล้านก่อนเธอหายตัว แต่ทุกครั้งเขายังคงยืนยันด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่าทุกอย่างคือความบังเอิญอันน่าเศร้า กระนั้นสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเบื้องหลังการค้นหาของเจ้าหน้าที่มีเบาะแสเล็กๆกำลังนำไปสู่ความจริงอันใหญ่หลวง หนึ่งในชาวประมงท้องถิ่นเล่าว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงท้องพยายามว่ายน้ำใกล้ๆเกาะเล็กๆในคืนเดียวกับเหตุการณ์แต่เพราะมืดเกินไปเขาจึงไม่แน่ใจและเมื่อเขากลับไปอีกครั้งก็ไม่เจอใครแล้ว ข่าวนี้ยิ่งทำให้คดีซับซ้อนขึ้นลลิตาหายตัวไปจริงๆหรือเธอยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง เสียงบรรยายทิ้งท้าย สิ่งที่ดูเหมือนอุบัติเหตุธรรมดากำลังเปิดทางสู่ความลับที่ซ่อนเร้น และเมื่อความจริงทีละชิ้นถูกเปิดเผยคำว่าสามีผู้แสนดีอาจไม่เหลืออีกต่อไป แรงกดดันต่อกฤษเริ่มทวีคูณไม่เพียงแต่ครอบครัวของลลิตาที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมแต่สังคมออนไลน์ก็ตั้งคำถามอย่างร้อนแรงความจริงของเรือยอชต์ติดเทรนด์บนทวิตเตอร์สื่อทุกช่องพาดหัวข่าวทุกวันราวกับไม่ยอมปล่อยมือ ตำรวจทางทะเลเปิดแถลงการใหม่พวกเขายืนยันว่ากำลังตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติม ทั้งจากกล้องวงจรปิดบนท่าเรือภาพดาวเทียมรวมถึงสัญญาณโทรศัพท์มือถือในคืนเกิดเหตุทำให้กฤษไม่อาจวางใจได้อีกต่อไป ขณะเดียวกันญาติของลลิตายังคงเดินสายออกสื่อแทบทุกวันพี่สาวของเธอพูดเสียงสั่นเครือในรายการหนึ่งว่าลลิตาไม่ใช่คนที่จะหุนหันพลันแล่นเธอรักลูกในท้องมากเกินกว่าจะทำอะไรเสี่ยงอันตรายนี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุครอบครัวเราต้องการคำตอบ คำพูดนั้นทำให้ผู้ชมทั้งสตูดิโอเงียบก่อนเสียงปรบมือและเสียงเรียกร้องความยุติธรรมดังขึ้นราวคลื่นถาโถมกฤษเริ่มถูกสังคมกดดันอย่างหนักภาพลักษณ์นักธุรกิจผู้เพียบพร้อมกลายเป็นภาพชายเย็นชาและน่าสงสัยเขาพยายามว่าจ้างทีมทนายความชื่อดังและใช้เงินมหาศาลในการปกป้องชื่อเสียงแต่ดูเหมือนว่ายิ่งปกป้องมากเท่าไรความลับก็ยิ่งถูกขุดคุ้ยมากขึ้นเท่านั้น ระหว่างการสอบสวนตำรวจพบข้อมูลทางการเงินที่น่าสงสัยบัญชีธนาคารของกฤษมีการโอนเงินก้อนใหญ่ไปยังบัญชีต่างประเทศเพียงไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุและประกันชีวิตของลลิตาก็ถูกปรับวงเงินเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติเมื่อไม่นานมานี้ทั้งหมดถูกเซ็นด้วยชื่อเธอแต่ลายเซ็นกลับมีร่องรอยไม่ตรงกับต้นฉบับ ในเวลาเดียวกันข่าวลือเรื่องผู้หญิงอีกคนเริ่มเด่นชัดขึ้นภาพถ่ายหลุดจากนักข่าวอิสระเผยให้เห็นกฤษกำลังอยู่กับหญิงสาวปริศนาในโรงแรมหรูเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าภาพนี้ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟสงสัยลุกโชน ไม่เพียงเท่านั้นเบาะแสใหม่ที่ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมก็ถูกค้นพบมีชาวประมงอีกคนอ้างว่าเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือใกล้เกาะเล็กๆในคืนเกิดเหตุถึงแม้เขาจะไม่เห็นชัดแต่เสียงนั้นยังคงติดอยู่ในใจเขาไม่หาย ข่าวนี้แพร่สะพัดในทันทีหลายคนเริ่มตั้งสมมติฐานว่าลลิตาอาจจะยังรอดชีวิตและกำลังติดอยู่ที่ไหนสักแห่งการค้นหาถูกขยายไปยังเกาะโดยรอบโดยหน่วยกู้ภัยแต่ก็ยังไร้วี่แวว ในขณะเดียวกันกฤษเองเริ่มตกอยู่ในภาวะกดดันทางอารมณ์เขาแทบไม่ออกจากคฤหาสน์คอยสั่งลูกน้องให้ปิดข่าวและหาทางซื้อความเงียบจากพยานบางคนแต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับยิ่งถูกจับตามองมากขึ้น คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ในห้องทำงานคนเดียวเปิดทีวีที่กำลังฉายข่าวของตัวเองเสียงผู้ประกาศบอกว่า คดีนี้อาจไม่ใช่อุบัติเหตุและตำรวจเชื่อว่ามีเงื่อนงำบางอย่างซ่อนอยู่กฤษกำหมัดแน่นดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธเขาไม่เคยคิดว่าความลับจะถูกเปิดเผยเร็วขนาดนี้และที่เลวร้ายที่สุด หากลลิตายังมีชีวิตอยู่จริงทุกอย่างที่เขาวางแผนไว้ก็จะพังทลายลงในพริบตา เสียงบรรยายปิดท้ายช่วงนี้ดังขึ้นอย่างกดดัน ความจริงเริ่มโผล่พ้นผิวน้ำทีละน้อยแต่ยิ่งเปิดเผยมากเท่าไรความลับที่เศรษฐีหนุ่มพยายามปกปิดก็ยิ่งกลายเป็นกับดักที่พร้อมจะทำลายเขา การสืบสวนคดีของลลิตาเริ่มเข้าสู่จุดหักเหสำคัญหลังจากหลายสัปดาห์ที่สังคมเต็มไปด้วยข้อสงสัยและเสียงเรียกร้อง ความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ก็เริ่มโผล่ออกมาอย่างไม่คาดคิดวันหนึ่งตำรวจได้รับข้อมูล จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาด้วยความลับเธอเป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานกับลลิตามาก่อนและอ้างว่าลลิตาได้ฝากข้อความเสียงไว้กับเธอไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ ในข้อความนั้นเสียงของลลิตาสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดเธอบอกว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปช่วยบอกครอบครัวฉันด้วยว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุคำพูดเพียงไม่กี่วินาทีทำให้ทั้งครอบครัวและเจ้าหน้าที่สั่นสะเทือนราวกับเป็นการยืนยันว่าเธอเองก็รู้ตัวว่าอาจจะตกอยู่ในอันตราย เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่สังคมก็แทบระเบิดความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งบางคนเชื่อว่านี่คือหลักฐานสำคัญที่มัดกริดเข้ากับคดีบางคนกลับตั้งคำถามว่าทำไมเพื่อนสนิทถึงเพิ่งนำข้อมูลนี้ออกมาในตอนนี้กระนั้นก็ตามตำรวจก็ไม่อาจมองข้ามได้และพวกเขารีบส่งเสียงบันทึกไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบทันที ขณะเดียวกันทีมสอบสวนยังคงขุดคุ้ยเส้นทางการเงินของกริดอย่างละเอียด และในที่สุดพวกเขาก็เจอสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้เอกสารบางฉบับเผยว่าเขามีหนี้สินจำนวนมหาศาลจากการลงทุนล้มเหลวธุรกิจที่ดูเหมือนจะรุ่งเรืองภายนอกแท้จริงแล้วกำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายและหากไม่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอุดเขาจะล้มละลายในเวลาไม่นาน นี่ทำให้เงื่อนไขประกันชีวิตของลลิตาที่เพิ่งถูกปรับเพิ่มวงเงินเมื่อไม่นานก่อนหน้ากลายเป็นปริศนาที่แทบจะไม่เหลือความบังเอิญอยู่เลยภาพลักษณ์นักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่ผู้คนเคยชื่นชมเริ่มถูกทลายลงทีละชั้นและถูกแทนที่ด้วยภาพชายที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและอาจพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด ในอีกด้านหนึ่งความหวังเล็กๆก็กำลังส่องแสงขึ้นมาเมื่อทีมค้นหาที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งพบเศษผ้าขาดวิ่นที่ตรงกับเสื้อคลุมของลลิตาที่เธอสวมในคืนเกิดเหตุแม้มันจะไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันการมีชีวิตแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ครอบครัวเธอและสังคมบางส่วนเริ่มเชื่อว่าลลิตาอาจจะยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง ข่าวนี้กลายเป็นกระแสทันทีนักข่าวแห่ไปที่ท่าเรือเพื่อถ่ายทอดสดการค้นหาเสียงเชียร์จากผู้คนที่หวังจะเห็นปาฏิหาริย์ดังไปทั่วขณะเดียวกันกริดกลับยิ่งเคร่งเครียดมากขึ้นเขารู้ว่าถ้าลลิตาปรากฏตัวขึ้นมาจริงทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้จะพังทลายในพริบตา คืนนั้นกริดนั่งอยู่คนเดียวในคฤหาสน์เปิดไฟสลัวเขาจ้องไปที่แฟ้มเอกสารการเงินกองโตบนโต๊ะเสียงทีวีในห้องรับแขกดังแว่วเข้ามารายการข่าวกำลังพูดถึงความคืบหน้าในคดีเขายกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มอึกใหญ่มือสั่นจนแก้วกระทบฟันเสียงบรรยายของผู้ประกาศข่าวเหมือนตอกย้ำทุกอย่างความลับกำลังใกล้ถูกเปิดเผยและคำถามใหญ่คือใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด สิ่งที่เขาไม่รู้คือขณะเดียวกันนั้นเองตำรวจก็ได้รับหลักฐานใหม่ จากห้องแลบรายงานยืนยันว่าเสียงในบันทึกเป็นของลลิตาจริงและไม่มีการตัดต่อใดๆเสียงของเธอเป็นความจริงแท้ที่ฝากไว้ก่อนจะหายตัวไป การเปิดเผยครั้งนี้ทำให้คดีไม่อาจถูกเรียกว่าอุบัติเหตุได้อีกต่อไปจากที่เคยเป็นเพียงข่าวใหญ่ กลายเป็นคดีฆาตกรรมที่ทั้งประเทศจับตามองและทุกสายตาต่างหันไปที่กริดราวกับเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป หลังจากบันทึกเสียงของลลิตาถูกยืนยันว่าเป็นของจริงความกดดันต่อกฤษก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเขาไม่อาจเดินออกจากบ้านโดยไม่ถูกชาวบ้านหรือสื่อมวลชนตะโกนด่าทอใส่ทุกสายตาในสังคมจับจ้องมาที่เขาราวกับเป็นอาชญากรที่ยังไม่ถูกพิพากษาแต่ยิ่งพยายามปฏิเสธเขากลับยิ่งดูเหมือนคนที่กำลังปกปิดบางสิ่ง ทีมสอบสวนเริ่มขยับเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นพวกเขาเรียกพยานใหม่เข้ามาให้การนั่นคือกัปตันเรือที่ขับยอชต์ในคืนเกิดเหตุชายคนนั้นมีสีหน้าเคร่งเครียดเขาเล่าว่าในคืนนั้นกฤษและลลิตามีปากเสียงรุนแรงเสียงทะเลาะดังลั่นไปทั่วเรือแต่เขาไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะเป็นเจ้านายเขาเพียงขับเรือออกไปตามเส้นทางที่ถูกสั่งแต่จำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เรือหยุดนิ่งกลางทะเลเกือบครึ่งชั่วโมงและกฤษก็สั่งให้ลูกเรือทุกคนลงไปพักในห้องเครื่องไม่ให้ใครขึ้นมาบนดาดฟ้า คำให้การนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางคดีทำให้ตำรวจเริ่มมั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาทันทีที่ข่าวนี้รั่วออกมาคนทั้งประเทศต่างวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนบางคนเรียกร้องให้จับกฤษเข้าคุกทันทีขณะที่อีกฝั่งก็สงสัยว่าทำไมกัปตันถึงเพิ่งยอมพูดความคลุมเครือของเรื่องราวยิ่งทำให้คดีนี้เต็มไปด้วยความสับสนกฤษพยายามดิ้นรนด้วยการจ้างทีมทนายชื่อดังมาเป็นเกราะกำบังแต่แม้แต่ทนายก็เริ่มหวาดหวั่น เพราะหลักฐานที่ปรากฏออกมาเรื่อยๆชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันพวกเขาเตือนกฤษ ให้ระวังตัวและเลิกตอบโต้สื่อด้วยอารมณ์แต่ชายหนุ่มกลับยังคงอาละวาดใส่ผู้สื่อข่าวทุกครั้งที่ถูกถามคำถามเขาเริ่มเสียการควบคุมอย่างชัดเจน ในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ค้นหายังคงออกตระเวนตามเกาะเล็กเกาะน้อยรอบจุดเกิดเหตุความหวังที่ลลิตาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ทีมไม่ยอมถอยและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเกมเมื่อมีชาวประมงพบรองเท้าผู้หญิงลอยมาเกยตื้นมันตรงกับยี่ห้อและขนาดที่ลลิตาใส่ในคืนนั้นแม้มันจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ต่อเข้ากับภาพใหญ่ได้อย่างลงตัว คืนเดียวกันกฤษถูกเรียกตัวไปสอบสวนอีกครั้งที่ห้องสอบสวนอากาศตึงเครียดราวกับจะหยุดหายใจตำรวจเปิดบันทึกเสียงเปิดรูปถ่ายเศษผ้าและรองเท้าที่พบใหม่ๆวางเรียงต่อหน้าเขากฤษนั่งเงียบเหงื่อไหลเป็นทางลงข้างแก้มแต่สายตายังพยายามแสดงความมั่นใจเขายืนยันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุและบอกว่าเขาเองก็เสียใจไม่แพ้ใคร แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือขณะเดียวกันทีมตำรวจอีกชุดหนึ่งกำลังเจาะเข้าไปในกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือซึ่งเขาเคยปฏิเสธว่ากล้องเสียมาหลายเดือนแล้วเมื่อไฟถูกกู้กลับมาได้ภาพเบลอๆของคืนที่เกิดเหตุก็เผยให้เห็นเงาร่างสองคนบนดาดฟ้าหนึ่งคือกฤษและอีกหนึ่งที่ดูเหมือนกำลังพยายามหันหลังหนีก่อนที่ภาพจะดับไป แม้จะยังไม่ใช่หลักฐานชัดเจนแต่แค่เงาเพียงนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสังคมระเบิดขึ้นอีกครั้งผู้คนเริ่มตะโกนเรียกร้องความยุติธรรมเสียงในโซเชียลดังขึ้นเรื่อยๆราวกับคลื่นที่โหมกระหน่ำไม่หยุดกฤษกลับถึงบ้านในสภาพเหมือนคนกำลังถูกต้อนเข้ามุมเขานั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานมืดมิด มองออกไปนอกหน้าต่างที่ฝนกำลังโปรยปรายความเงียบกลายเป็นเสียงดังที่สุดในห้องนั้นและในที่สุดเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ลึกลับเสียงปลายสายตอบกลับมาสั้นๆแต่ทำให้สีหน้าของกฤษเผือดเขาพูดเพียงว่า เราอาจไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป แล้วสายก็ตัดไปทิ้งไว้เพียงความสงสัยว่าใครกันที่เขากำลังคุยด้วยและเขากำลังวางแผนอะไรเพื่อเอาตัวรอดจากความจริงที่กำลังจะถูกเปิดโปง ยิ่งเวลาผ่านไปความลับที่กริชพยายามปกปิดก็ยิ่งถูกแหวกออกทีละน้อยกระแสสังคมร้อนแรงจนตำรวจไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไปพวกเขาตัดสินใจเรียกกริชเข้ามาสอบสวนอย่างเป็นทางการพร้อมเตรียมหลักฐานทั้งหมดที่สะสมมาไว้รอการเผชิญหน้าไม่ว่าจะเป็นบันทึกเสียงของลลิตาเศษผ้าที่พบรองเท้าที่ถูกเกยตื้นและเงาร่างลึกลับในกล้องวงจรปิดทุกอย่างกำลังถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ข่าวการสอบสวนครั้งใหญ่นี้แพร่สะพัดไปทั่วประเทศจับตามองเหมือนกำลังชมละครสดที่เดิมพัน ด้วยชีวิตจริงของคนสองคนบรรยากาศนอกสถานีตำรวจเต็มไปด้วยผู้คนและสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอทุกไมโครโฟนทุกกล้องต่างจับจ้องไปที่รถของกริชเมื่อมันแล่นเข้ามาจอดเสียงตะโกนด่าทอเสียงแฟลชกล้องดังรัวไม่หยุดและเสียงเรียกร้องความยุติธรรมดังก้องจนแทบกลบลมหายใจ ภายในห้องสอบสวนกริชนั่งตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่น้ำเสียงของเขายังคงพยายามรักษาความมั่นใจแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวงตำรวจเปิดหลักฐานทีละชิ้นเหมือนกำลังปักหมุดวงล้อมแคบลงเรื่อยๆเขาพยายามแก้ต่างด้วยคำอธิบายที่ฟังดูสมเหตุสมผลแต่ยิ่งพูดกลับยิ่งเต็มไปด้วยช่องโหว่ ในขณะเดียวกันครอบครัวของลลิตายังคงไม่ยอมแพ้พวกเขาเดินทางมาที่สถานีด้วยดวงตาแดงก่ำ จากการร้องไห้แต่ยังเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นพวกเขาต้องการคำตอบต้องการความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมาตลอด และความกดดันจากสายตาของคนที่สูญเสียนี้ยิ่งทำให้กริชหายใจไม่ทั่วท้อง ทนายของกริชพยายามสกัดกั้นการสอบสวนบอกว่ายังไม่มีหลักฐานเด็ดขาดแต่ตำรวจก็สวนกลับด้วยคำพูดที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบแล้วคุณจะอธิบายยังไงถ้าหลักฐานใหม่ที่กำลังถูกส่งมาจะทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้นคำพูดนี้ทำให้กริชหน้าเสียทันทีเหงื่อเริ่มไหลรินจนซึมผ่านปกเสื้อ ด้านนอกห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวรายงานสดแบบนาทีต่อนาทีทุกคำพูดของเจ้าหน้าที่ถูกส่งตรงไปถึงหูของผู้ชมทั้งประเทศ และความตึงเครียดก็เหมือนพลังงานที่กำลังสั่นสะเทือนทุกที่ผู้คนเริ่มลุ้นว่าการสอบสวนครั้งนี้อาจจะมีการออกหมายจับเกิดขึ้นจริง ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่กริชสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครคาดคิดก็กำลังเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ค้นหาอีกชุดที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ตามเกาะเล็กๆได้ส่งสัญญาณเข้ามาพวกเขาบอกว่าพบสิ่งผิดปกติคล้ายกับที่พักชั่วคราวร่องรอยกองไฟที่เพิ่งดับไปและผ้าที่ถูกฉีกขาดวางทิ้งอยู่พวกเขารีบเก็บตัวอย่างและส่งภาพถ่ายกลับมาให้ตำรวจ ภาพเหล่านั้นถูกส่งถึงมือเจ้าหน้าที่ในห้องสอบสวนทันทีตำรวจเลื่อนแท็บเล็ตไปตรงหน้ากริชดวงตาของเขาเบิกกว้างทันทีราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นภาพที่พักชั่วคราวนั้นเหมือนตอกย้ำว่าลลิตาอาจยังมีชีวิตอยู่จริง เสียงลมหายใจของกริชหนักขึ้นเรื่อยๆเขากำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าที่ฝ่ามือความเงียบเข้าครอบคลุมห้องทั้งห้องก่อนที่เขาจะพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา มันมันเป็นไปไม่ได้เธอไม่ควรแล้วเขาก็หยุดคำพูดลงทันที คำพูดที่ขาดห่วงนี้เหมือนประกาศสิทธิ์ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้ว่าความลับกำลังใกล้ถูกเปิดเผยมากกว่าที่เคยเป็นมาและก่อนที่การสอบสวน จะเดินหน้าต่อไปไฟฟ้าในสถานีก็ดับพรึบลงอย่างกระทันหันห้องทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทุกคนที่กำลังรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เสียงเครื่องปั่นไฟสำรองทำงานขึ้นหลังจากไฟดับไปไม่กี่วินาที ไฟในสถานีกลับมาติดอีกครั้งแต่ความเงียบที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็เพียงพอให้ทุกคนรู้สึกถึงความกดดันที่แทบระเบิดออกมากริด นั่งนิ่งเหงื่อท่วมตัวสายตาหวาดระแวงมองไปรอบห้องราวกับกำลังหาทางหนีเจ้าหน้าที่ค่อยๆกดดันเขาด้วยหลักฐานใหม่ที่เพิ่งได้รับมาจากเกาะเล็กๆคุณแน่ใจหรือว่านี่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเจ้าหน้าที่ถามเสียงเข้มพลางเลื่อนภาพกองไฟและเศษผ้าให้ดูอีกครั้งกริดกัดฟันแน่นจนกรามสั่นเขาไม่ตอบแต่ดวงตาที่เบิกกว้างเหมือนยอมรับแทนคำพูดทุกคนในห้องต่างจับสังเกตอาการนั้นได้ทันที แล้วเสียงโทรศัพท์มือถือของหนึ่งในตำรวจดังขึ้นข้อความแจ้งว่าทีมค้นหาได้เจอบางสิ่งเพิ่มเติมคราวนี้ไม่ใช่เพียงร่องรอยที่พักแต่เป็นภาพผู้หญิงท้องที่เดินอยู่ริมชายฝั่งแม้ภาพจะไกลและไม่ชัดแต่รูปทรงร่างกายและเสื้อผ้าที่คล้ายกับลลิตาทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึงเจ้าหน้าที่หันไปถามกฤษทันทีว่าคุณยังยืนยันอยู่อีกหรือว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วกฤษเริ่มหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆมือสั่นจนไม่สามารถหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มได้สุดท้ายเขาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาพวกคุณไม่เข้าใจ เธอทำให้ผมหมดอนาคตเธอทำลายชีวิตผมเสียงตะโกนดังสะท้อนในห้องเหมือนคำสารภาพที่ไม่สามารถถอนคืนได้อีกแล้ว ตำรวจรีบจดบันทึกทุกถ้อยคำทนายของเขาพยายามขัดขวางแต่ก็ไม่ทันกฤษลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินวนไปมาราวกับคนเสียสติเขาพูดซ้ำๆว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้มันควรจะจบลงคืนนั้นคำพูดเหล่านี้ยิ่งทำให้ความจริงกระจ่างขึ้นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้เป็นอุบัติเหตุอย่างที่เขาเคยอ้าง ด้านนอกสถานีข่าวการสารภาพหลุดรอดออกไปผู้คนที่รออยู่ส่งเสียงโห่ร้องดังสนั่น ทั้งโกรธแค้นทั้งโล่งใจที่ความจริงใกล้ถูกเปิดเผยอย่างสิ้นเชิงโลกทั้งใบของกริดพังทลายลงตรงหน้าในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทันใดนั้นเองเสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้นอีกครั้งรายงานยืนยันว่าทีมค้นหาพบผู้หญิงที่ตรงกับลักษณะของลลิตาจริงๆและตอนนี้เธอได้รับการช่วยเหลือขึ้นเรือแล้วข่าวนี้ เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางห้องทุกคนหันไปมองหน้ากันด้วยความตื่นตะลึงกฤษทรุดตัวลงกับพื้นในทันทีสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังสุดขีดเขาพึมพำกับตัวเองว่าไม่มันเป็นไปไม่ได้เธอไม่ควรมีชีวิตอยู่คำพูดนี้เหมือนเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาภาพลลิตาที่ถูกพาขึ้นจากเรือปรากฏบนจอทีวีทั่วประเทศร่างกายของเธออ่อนแรงแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอเล่าว่า หลังจากถูกผลักตกน้ำเธอพยายามว่ายหนีและโชคดีที่เกาะเล็กๆอยู่ไม่ไกลนักเธอใช้ชีวิตด้วยการหาน้ำฝนและผลไม้ประทังจนกระทั่งทีมค้นหาพบเธอกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าว่าฉันอยากให้ความจริงถูกเปิดเผยเพื่อชีวิตลูกในท้องและเพื่อไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นต้องเจอชะตาแบบเดียวกัน เมื่อคำพูดเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปทั้งประเทศ น้ำตาของผู้คนก็ไหลพรากหลายคนยกย่องเธอว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในขณะเดียวกันกฤษถูกใส่กุญแจมือออกจากสถานีตำรวจท่ามกลางเสียงตะโกนสาปแช่งจากฝูงชนที่มารอคอย ในช่วงเวลานั้นเองเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ความลับที่ปิดบังไว้นานถูกเปิดเผยความยุติธรรมเริ่มส่องสว่างและบทบาทของทุกคนในเรื่องนี้ก็ถูกตัดสินโดยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป หลังจากกฤษถูกจับกุมและลลิตารอดชีวิตกลับมาสังคมทั้งประเทศก็เหมือนถอนหายใจออกมาพร้อมกันข่าวนี้ครองพื้นที่หน้าหนังสือพิมพ์และสื่อออนไลน์หลายสัปดาห์ทุกคนต่างพูดถึงความโหดร้ายของชายผู้เป็นสามีและความเข้มแข็งของผู้หญิงที่แม้ถูกหักหลังในยามอ่อนแอที่สุดก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในศาลกฤษถูกตั้งข้อหาหนักหลายกระทงไม่เพียงแต่พยายามฆ่าภรรยาแต่ยังรวมถึงการฉ้อโกงและปลอมแปลงเอกสารประกันชีวิตหลักฐานมากมายที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณธรรม ให้ไม่มีใครสงสัย ในความผิดอีกต่อไปกระบวนการยุติธรรมดำเนินไปอย่างเข้มงวดแต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคำพิพากษาคือสายตาของผู้คนที่เคยมองเขาเป็นเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จบัดนี้เต็มไปด้วยความรังเกียจและสาปแช่ง ด้านลลิตาแม้ร่างกายอ่อนแรงและจิตใจบอบช้ำแต่เธอยังมีพลังใจจากลูกในท้องและครอบครัวที่โอบกอดเธอเอาไว้เธอปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรกด้วยสีหน้าที่นิ่งสงบ และคำพูดที่สะท้อนถึงหัวใจอันแข็งแกร่งชีวิตเราอาจพังลงในพริบตาแต่ถ้ายังหายใจอยู่เราก็ยังมีโอกาสสร้างมันขึ้นใหม่ คำพูดนี้ทำให้ผู้คนทั้งน้ำตาและชื่นชม เธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับผู้หญิงหลายคนที่เคยเผชิญความรุนแรงในครอบครัวเรื่องราวของเธอถูกหยิบยกไปพูดในเวทีสาธารณะหลายองค์กรนำกรณีของเธอมาผลักดันกฎหมาย และมาตรการคุ้มครองผู้หญิงมากขึ้นลลิตาเองก็ใช้เสียงของเธอเพื่อช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกัน เมื่อเวลาผ่านไปศาลตัดสินจำคุกกฤษหลายสิบปีเสียงค้อนกระทบโต๊ะเป็นสัญญาณปิดฉากของชายที่เคยใช้ชีวิตบนหอคอยงาช้างแต่กลับถูกความโลภและความสิ้นหวังลากลงสู่หุบเหวไม่มีทรัพย์สินหรืออำนาจใดสามารถซื้อความเชื่อใจและศรัทธาของผู้คนกลับคืนมาได้อีกต่อไป สำหรับลลิตาชีวิตใหม่ของเธอเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเสียงหัวใจของลูกที่เต้นอยู่ในครรภ์แม้เธอจะต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจแต่การได้กลับมามีชีวิตอยู่ก็เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดเธอเลือกที่จะไม่จมอยู่กับอดีตแต่เดินหน้าต่อด้วยพลังที่เข้มแข็งกว่าเดิม สังคมที่เคยตื่นตะลึงกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ก็ได้รับบทเรียนอันเจ็บปวดเรื่องราวของลลิตาสอนให้ผู้คนตระหนักว่าเบื้องหลังความหรูหราฟุ้งเฟ้ออาจแฝงด้วยความมืดดำและบางครั้งคนที่เราไว้ใจมากที่สุดก็อาจกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราได้ลึกที่สุดเช่นกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันยังตอกย้ำว่าความจริงไม่อาจถูกปิดบังตลอดไป ค่ำคืนหนึ่งหลังจากผ่านพ้นการต่อสู้ทั้งหมดลลิตานั่งมองทะเลที่เคยเป็นสถานที่แห่งฝันร้ายดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวังเธอเอามือลูบท้องที่นูนขึ้นเล็กน้อยพลางกระซิบแผ่วเบาลูกจ๋าแม่จะพาหนูไปสู่ชีวิตที่ดีกว่านี้แม่สัญญาเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งเหมือนคำตอบรับที่อบอุ่น และนี่คือบทสรุปที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่สร้างจากทรัพย์สินหรือภาพลวงตาแต่คือการเคารพปกป้องและไม่หักหลังคนที่เรารักที่สุด